สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปเด้อไปหาหน่อไม้
มื้อนี้ มื้อนี้หาหน่อไม้สามสาวเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
มาเด้อแม่น้องวสิน ถึงเวลาหาหน่อไม้อีกแล้ว
<laughs> ไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไล่จ้ะ พุ่นเทิงเขาพุ่นล่ะพี่น้อง ขึ้นเขาเด้อมื้อนี้
มีดเหียฮู้จักบ่เนี่ย
เออเห็นอันนั้นอยู่ก็เลยเบรกบ่อันนั้นละ
มีดเหียนำทาง
เอาคิดอันเอาอันกุญแจรถใส่อัน บอกกระเป๋าเจ้าได้อันนี้
ใส่ถุง อ่ะมา
มันมีมันมี
มาผู้ใดสิฝากหยัง
มันบ่มีอันนั้นมันบ่มีอัน กางเกงกระเป๋าบ่มีกางเกง
ปะพี่น้องขึ้นเขา โอ้บักลำไยผู้นั้น หน่วยยังหลายอยู่ตัวนั้น ป๊าด
ห่านเอา เป็น
ขาลงมาเขาจังสิมาบักลำไย สวนลุงใหญ่จ้ะ
ป้ามาให้ใหญ่มวนริ้ว
<laughs> ฝากไว้ยาย ยายกินหมดแล้ว ดกคักเนาะ พี่น้องแต่มันอยู่สูงจังหน่อย
มันอันยักษ์มันอะไรแล้วนะ
อันนี้ต้นหมากชมพู่จ้ะนี่ สวนลุงใหญ่นี่มีทุกอย่างเลยพี่น้องเงาะก็มีจ้ะ มีเงาะมีลิ้นจี่มี ลำไยมีหมากไฟ
มะพร้าวส้มโอมีหมด
มีหมดครบทุกอย่างขาดทุเรียน มาปลูกเด้อลุง <laughs> ขาดทุเรียน เอ้า เป็นหวกนี่หยัง
แม่งอันแค่แค่แต่เอ๊ะ
บ่
แม่ง
ว่ามัน เขียดตะแอกเงี้ยกบน้อยนั่น
ใช่
เนี่ย กบน้อย
โอ้กบน้อย
อืม กบตัวนั่น ปะ ปะพี่น้องขึ้นเขาจ้ะบัดนี้
เขาเด้อ
พู้นน่ะ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ สิได้ไปขึ้น เกาะต้นยางขึ้นไปบ่
เด็กคนโป้เรายิ่งไม่เดียวนึงอะเนาะ ออกดีวะเออ
เอาไป
มามา
มาอีหยังก่อนนี่
บอกไอ้ยงยงมา
บักโยงโยงไปโยง
น้ำหน้าเร็ว
มาโยงมา ไปเร็วไปหาหน่อไม้นำกัน ไป โอ้พี่น้อง ขึ้นเขาจ้ะ มาสามสาว แต่บ่โสดพี่น้อง <laughs> สามสาวบ่โสด พูนจ้ะปลาหน่อไม้
เนาะ
หมานแล้วพี่น้อง
โอ้ยน้อง
<laughs> เอาแมงนุ่นมาหัก โอ้ หลายตัวเนี่ย ก้อนนี้บักหลาย
โอ้
เพื่อ หักเลย ปาดพุ่น ข้างในก็มีพี่น้อง หลายหลายหลาย น้องนุ่นหักเลย
มาเด้อมา
มือหั่นหน่อไม้เฮา
มาห้ามาสังขารมาอึดเดินทำไมอ่ะ แม่น้องสิ้นมาที่มาห้ามาให้มาห้าที่เครือ
<laughs> มาเด้อลุงรุ่น เอาไป บ้านดงน้อยบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
ลุนห้าไปให้เรารถมาหักอ่ะเด้อ
<laughs>
เอารถมาใส่เอา
พูนสาวหนึ่งอยู่ในดง เดี๋ยวแม่น้องไผ่หักซอย หมู่กันจ้ะ เต็มถุงพุ่นละ เนี่ยบ่ได้หายากเลยปะนี่ เฮามาถึงมือ
มาทึกมุ้ง
พุ่นพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไผ่หักซอยหมู่กันจ้ะ เข้าป่าแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เข้าป่าไผ่จ้ะเป็นตะมันค่ะ เดี๋ยวเด้อแม่น้องไผ่ นี่ ว่าท่านใดน้ำมูจักอันอยู่ <laughs> แต่หลายคักพี่น้องเป็นตะมัน มาเบิ่งพี่น้องแม่น้องไผ่ได้หลายเติบแล้ว เยง พุ่น สมหญิงอยู่ทางพุ่น แม่น้องนุ่นอยู่ทางพุ่น แม่น้องไผ่อยู่นี่จ้ะ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งเผื่อ หนึ่งนอ สองนอ สามนอนี่ สี่นอ กอเดียวเด้เนี่ยพี่น้อง ทางพี่จ้ะ ห้านอ หก เจ็ด เจ็ดนอแล้วเด้อพี่น้อง อยู่กอเดียวจ้ะ แปด เก้า โอ้ยไปซอกนี่ได้บ่ สิบ พี่น้อง สิบนอจ้ะ สิบเนาะ บ่ทันหมดเด้พี่น้องโอ้ทางพุ่นก็มีอีกจ้ะ เอาแยก กันไปเอิ้นใส่กันเอา โอ้เป็นตะมัน แม่น้องไปสิอัน เฮ็ด อัดปิดอยู่จ้ะหาสูตรกัน สูตรอัดปีบ เอาไว้ไปเฮ็ดบุญให้ งานบุญพอ พอเสี่ยงจ้ะ สิหาหน่อไม้ไล่อัดปิดไป เฮาจังบ่ได้ซื้อเนาะ มันมีก็หาเอาเนาะพี่น้องแนวใดมี แนวใดบ่มีเฮาจังซื้อเอา อยู่พี่ บ่ทันได้ไปอยู่ ฮะ ทางพี่ก็หลายอยู่เอาบ่ทันหมดอยู่นี่ บ่ ไปแม่น้องนุ่นเอิ้นไปทางพุ่นจ้ะ เดี๋ยวสิออกไป เดี๋ยวสิออกไปหาอยู่ เอาแม่น้องนุ่นทาแล้ว ปะ อึบโอ้ย เวียงไปเวียงมากก็ขออภัยเด้อพี่น้องโยง ไปโยงกับมานำ มาโยงมา แบกซอยนะโยง <laughs> โยงแบกน้องไม่ซอยนะ โยงมาเป็นหมู่ก็ดีแล้วว่า บ่าวแอตัดหญ้าจ้ะ บ่าวหน่อยไป เอาจันขึ้น ก็เลยมาแต่สาวๆ ลุงใหญ่ก็ไปเอาจันขึ้นซอยบ่าวหน่อย อึบ ปาด สิบ่ได้กิ่งลงที่โยงปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไอ้ยิ่งกูบ่เอาอ่ะพาไปจังได้ล่ะ
<laughs> หลายเพิ่นเลยจงไว้ท่าเฮาติ ไปโยงไป ลงปองนี่ดอก ปองนี่ดอก โอ้ สมหญิงเพิ่นได้เต็มกระตาแล้วตัวนี้ มีแต่งามๆ
กระตาเลี่ยหอมเพียกับ
ป้า
แต่นออ้วนๆใหญ่ๆเลย
อ้วนเนาะ
โอ
งามบ่งาม้
งามบ่งามพี่น้องมาเด้อ มาหักหน่อไม้ไล่
มาเดินทางนู้นหักมาให้รถมาใส่เอา
<laughs>
มาให้เอาเลยเอา
แม่
เดี๋ยว
ไทยเด้
น้องนะ
เอามาหั่นนะหญิงเอาโยนไปนะ
เออเอาหันหันเอาเนาะเอาออกไปหันนะช่วยโรยเลย
ป้า เพีย ปะ
ไอเอาไปหุ่น
สวยรวยเลยพี่น้อง
โอ้อาทิตย์เราบนของนี่เหีย
โอ้โห
นะ
เดี๋ยวเด้อ
ยาเห่าให้คนมาเฮ็ดน่ะ
ฮะ
พอมาเอาแล้วก็นี่
กะฮะแน่บอกว่าอาทิตย์อันโทรห้ามปลาเด็กมาอีมาเอามาได้มันก็อย่าเอาก่อน
เนาะ
ปาดพี่น้อง
นะ
เดี๋ยวจะโทรหาป้าเล็กอยู่
นี่เราบอกว่า
เดี๋ยวอาทิตย์อันเอาให้เฮิดเบิ่งเลยอันบ่สิเต็มเบิดเนี่ย
มันเป็นนอนอ
อืม
เนี่ย
คุณ
กำลังพ่นโอ้นี่ นี่ก็แม่นเด้พี่น้อง น้องก็สิไล่ตาละเนาะ <laughs> เวียงไปเวียงมาอยู่ว่าติ <laughs> เทิงหักหน่อไม้เทิงถือกล้องจ้ะ ขออภัยหลายๆเด้อ
ขอให้เลยครูเอ้ยลูกหลานมาอัน
ลูกหลานมาหักหน่อไม้
ฮักลมมาเลยถ่ายคลิป คุกงาห้าอยู่ห้ากินไปที่นี่ล่ะ
แม่น หาอยู่หากิน ให้โชคให้ลาภให้หมานเนาะ แม่น้องนุ่น <laughs>
บอกตามตัวได้มาติ
บอกสามตัวนะ สามตัวตรงๆคน
จังได้ แต่กระสอบฮะนะแล้วก็อีลากลงไป
บ่หันบ่โหดแล้วบ่
พอแล้วบอกเอาอีกบอก
เอาอีกบ่
พ่อกับพ่อ
เมื่อหน้าเขาค่อยมาเอา
เอาตกลงกันแล้ว เอาสิปอกหน่อไม้อยู่นี่จ้ะ ได้มาพูดละสอบ เอาพ่อได้จุดได้กินกับพ่อ มีแต่มืออาชีพเด้เนี่ยพี่น้อง <laughs> ปอกหน่อไม้ แต่ว่าแม่น้องไผบ่ได้อาชีพนำหมู่เด้ บ่ ปอกบ่เป็นปานใด เอาสาธิตดู มืออาชีพ แต่น้อยพุ่นเด้ <laughs>
ปันปกปันปกบ่
ไปฮอดก็ล้าง ต้มได้เลย
เอาต้มหางแกงแล้วมัน
ทั้งต้มทั้งแกง กินกับแจ่วกะปิไปซั่นล่ะ เฮาหาลงมานี่
อืม
เออนี่เกิดหาก็ขึ้นหาก็ขึ้น
บ่หาบ่หลาย แป๊บเดียวจ้ะ
ขึ้นนี่ห้าตรงนี้ ซอกหัว หั่นก่อน
หย่องค้อนนะ
ยองนี่แปลว่าข้าง <laughs>
นี่เอาตามาใส่
พี่มีดแม่น้องไผ่
ปุกปุกฝันเอาฝันเอา
มีดปังตอพุ่นเด้
มีผักลาบบ่
แม่น้องนุ่นเอาถุงมือมาให้นะ
อยู่ในห้องนั้นบอก
ใส่ห้องมือไปห้องมามือไปอะไร เขี่ยออกของได้บ่
จับกล้องอะมัน คันบ่นั่นมัน เปื้อนจั่งเดะ ดูแลรักษาก่อน <laughs> บ่าว บ่าวแอลง น้ำมื้อเดียวขี้ตมเต็ม
อืม ดีว่าเราบอกเอาไปดำน้ำ
เดี๋ยวแม่น้องไผ่หั่นซอยหมู่กันจ้ะสิได้แล้วไวๆ เอา ปอกแล้วเรียบร้อยจ้ะ
เต็มตากระตาเลย
เต็มกระตาเลย เอาเทใส่ถุงปุ๋ยเฮาจั่งสิเอาไปได้ สิไปแกงจ้ะบัดนี้
นอน
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
อืมนอนนอนนอน
ไปพี่น้อง
ไปเอาลำไยพวกนี้
เมียบ้านนำกันไปเอาลำไยกัน แต่มันเนาะ
มันจะปวดหน่อย
ข้าวรวยๆดิ
อืม
อืม
ก็ได้ก็เฮ็ดช่วยรวยอยู่ ไปสิแบ่งกันพายลงไปจ้ะบัดนี้
เนี่ยพ่อค่ายพ่อแต่นอนไปสิ
ไป
จะซ่อมเอาไปได้หอยไป
<laughs> คอยลงเด้อ ถึงฝนตกมื่น สั้นจริงดิ่งเลยเด้อพี่น้อง
คอยได้จิต
ไป
เจ้ามาเจ้าที่อัน
<laughs> กิ่งลง เฟียต้นยางนี่ดอกลง ยางลุงใหญ่จ้ะ อันกระโปนี่เป็นตาอ้อยไฟดีดี <laughs> มันนั่น ยางมันโอบไหมพี่น้องยางเก่ามันโอบบ่ได้แกะจักเทื่อพี่ อันโปได้แตกแม่น้องไผ่เก็บไปอ้อยไฟห้องบ่าวแอ
เนี่ยเธอทำเก้าเนี่ย
ไปลัดไปนี่เลย
เดี๋ยวมาไปเนี่ย
ลัดไปต้นบัก ลำไยเลย
สวัสดีค่ะ
แผนกแกงจ้ะบัดนี้ แผนกหาหามาแล้ว
แกงหน่อไม้
อันนี้แผนกขาเหรอ
นี่เครื่องเฮา
เครื่องแกง
เครื่องแกงจะมีอีหยังแน่ล่ะ
ไอ้
มักงูงิ้ว
มักบวบลายเขาห้องบักน้อยลายเนาะแล้วก็ไอ้อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ
บ่
มักกระเจี๊ยบ
มักอื้อ
บักอื้อ
อันนี้ผัก
ไอใส่
ไอ้ผักสะแงะ แทนผักชะอมใส่แทนผักชะอม
ผักสะแงะ สะแงะเด้อพี่น้องแซ่บจ้ะ
ค่ะแล้วก็เฮ็ดเครื่องแกงเฮา มื้อนี้
ไปเบิ่งหม้อเฮา
กำลังต้มหน่อไม้
พี่หม้อใหญ่ๆ
ต้มจักหน่อยบ่ให้มันขม
ต้มออกจักหน่อยจ้ะ
ต้มน้ำขมมันออก
บ่แม่นเฮาได้มาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ เถื่อ หลายคัก เต็มกะละมังต้ม ต้มหมดนี่ล่ะเนาะ เครื่องเฮาครบแล้วจ้ะบัดนี้ ปลาแข้งเฮาบ่ปิดบ่ ปิดบ่ ปิดกวนบ่
บ่ใส่ห่วงละเลย
ข่าตะไคร้พริกจ้ะ
อีกหน่อยหนึ่งบ่
จับหน่อยจะได้ค่ะ
พริกก็เอาใส่ละ
ใส่น้ำยานางแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ เตรียมแกงแล้ว เครื่องเฮาลงจ้ะบัดนี้ อื้อลงไป เต็มหม้อเลยบัดนี้ หม้อใหญ่ๆจ้ะ บ่แม่นหม้อน้อยเด้นี่
เรื่องบดซอย
เรื่องบดซอย
เรื่องหมดคุ้มนำเลยจ้ะ มาเด้อมากินแจงอั่นหน่อไม้ไร่หามาสดๆเลยมื้อนี้ เอาลงส่ำนี้ก่อน ปลาแดกเฮาลงจ้ะตอนลงไปพร้อม ปลาแดกผู้ซอยอ้อมพะนะ แซ่บๆแม่น้องไผซิมเบิ่ง ความนัวความโหน่งพอดี ผักเฮาลงจ้ะบัดนี้
ไอ้อัน
บักบวบบัก
ตอนก็คือจังว่า เอ่อ
กระเจี๊ยบ
ไปหา
เห็ดลงไปจ้ะ
ยาแก้แพ้ยาแก้ปวดกินอยู่ตัวมื้อเช้านี่บ่มาหาหมู่เด้ เออ
อืมเต็มผักเลยบัดนี้
ไอ้องค์ไปฉีดยาสองเทื่อแล้ววะสามเทื่อแล้ววะ
ผักสะแงะเอาไว้ใส่ที่หลังจ้ะ
อืม อืม เอา แต่มันเป็นหยังก็เป็นอยู่เนี่ยซั่นเนาะ คันเป็นขึ้นมาแล้วผู้ใดไปส่งหลานรับหลาน ผู้ใดไปซื้อกินผัดหมี่นำเขาเจ้านี่ต้มปลาตำส้มนี่ก็มานี่แหละ
อ่า ชูรสลงจ้ะ
มาอีกแล้วแบ่งครึ่ง
ปลาตุ่มเอา
สวัสดีค่ะ
กันเด้อเอาขวดเปล่ามาซั่นเนาะ
ปลาตุ่มมาจะเอาเครื่อง
เออ เอาขวดเปล่ามาแบ่งครึ่ง
ส้มตำมาพร้อม
เครื่องส้มตำขนมจีนค่ะ
ขนมจีนมะเขือเทศ
บุตรแงะ
แคบหมูจ้ะ ทางนี้กำลังปอกบักเกษตร
เออนั่น เห็นบ่
เบิดละยา
ไปว่าจางอีกก็ใส่อีก
ว้าเป็นตาแซ่บแล้วเด้บัดนี้
อืมบัวบัวบัวละ
พี่น้อง เหลือ อย่างหนึ่งเหลือผักสะแงะจ้ะ
โอ้ ทอดนะ
ใส่แล้วเราก็ปรุงเลย
มันเหลืองเอ็มร้อยเพิ่นข้าวกินนั่นนะ
แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ
เอาลงแล้ว
อาซิมมึงนะ
คนอะไรกับมาสูงแล้วถูกใจตอน แม่น้องนุ่นไปดำไปเอาจันซอยแต่น้อยพุ่นนะ
โอ้ ตาพุ่นน่ะ
อ
เป็นไง
แต่น้อยจะเอาแม่น้องนุ่นไป
ืมมาเด้ อสุดยอดเลย
อืมอืม
มามาจ้ะบัดนี้
ก็เลยว่าแต่กัน
เออเออเออ
ปิดท้ายเฮาจ้ะบัดนี้
ไอ้เมียไปลงน้ำน้ำพุ่นน่ะ
เอาเมียไป
ผักสะแงะลงไป
โอ้ ได้แล้ว
ถ้าบ้านแม่น้องไผ่ก็สิเป็นผักขาล่ะเนาะผักขาผักอี
ใส่ ลงน้ำถึงน้ำถึงหยัง เดี๋ยวเห็นแล้วก็ปัดโธ่
ไปตูภาคคุณอันนี้อัน
ยากอีกเนี่ยนะ
แม่น
แทนนั้นพักข้าพักกันอีตูได้
มาเด้อจ้ะบัดนี้เรียบร้อยแล้วแซ่บแล้ว
ตกตัวเนี้ย
แกงหน่อไม้เฮาแล้วแล้วจ้ะ
เอามาจะได้ของ
ที่แต่ว่าต้นรถที่ของเขาบอก
อันนี้เฮาสิต้มไว้
เออติดของห้องพิศวาล
ต้มไว้กินกับแจ่ว
โอ้อันอันที่ว่าบ่มีใบนะบ่
อืมที่บ่มีใบ
อันเป็นทั้งติดบ่อยเนี่ย
อันนี้สองใบ
เอออันนี้สีอะไรทั้งติดสวนคนนะ
เอาแอกคือหยังเซมา
เนี่ย หลังแท้ครับผมสวัสดีครับคน
ตาดำก็มา
โอ้ได้อย่างเนาะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนมค่ะ
ดีค่ะ
เอ้าสีอะไรก็เป็นต่างทาง
อันนี้อันนี้ซี
สองใบทั้ง
แล้วแล้วแกงหน่อไม้
ซีไรตัวนี้คือคือน้า
นะ
ตำ
ใส่กระเทียมแล้วบอก
เดี๋ยวโอ้ยเอาหกไปให้นะเจ้านะ
ตำมะฮุ่งจ้ะ
บัดบัดบัดมาเที่ยวหลังให้มาย้ำใดก็
เอาหน่อย พอบอก
อันนี้
บัดเนี่ย
ให้นะ
ให้ใคร
อันนี้ตำส้ม อันนี้ใส่ผัดหมี่
เอา
อ่ะ ใส่บักกอกบักกอกทางพี่สุกแล้วจ้ะ ทางบ้านแม่น้องไผ่กำลังเป็นหน่วย
กินข้าวกินนั่นแล้ว แม่บอก
เสิร์ฟหน่อไม้จ้ะบัดนี้
ถูกแล้วอ่ะ ร้านแล้วมันแหล่งที่
ข้างที่ตัวปลาก็ได้
เสิร์ฟหน่อไม้ตำบักหุ่ง
เป็นยังกระสอบว่าจันอยู่ติบ่
นะ
กระสอบว่าจันอยู่บ่
บอกบริษัทนี่จะใส่ใส่ที่เนี้ย
ใส่
ส่งไกเรา แกก็ไปใส่
โอ้
มือแรงมันที่ได้
โอ้ มีแต่อัน เก็บใส่เก็บใส่ที่บ่อันเก็บหมดเลย
เรียกไม่ได้น่ะ
ทางนี้เนาะตำบักหุ่งจ้ะ เราหน่อยบ่ต้องมาโมอยู่ค่าใส่จันขนาด
ถึงส่วนท่านว่าส่วนอย่างบนจะบอกเสียท่านว่า
โอ้ยน้ำลายไหลหรอก
ซองสังลังเลย
ตำบักหุ่งเขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ จับถาดไว้น้ำก่อน น้ำตน
ขันรถทำใหญ่ๆบ่เอ๊ะ
ไอ้มีตุ้มนี่น่ะ
แบ่ง แบ่งส้มตำ จิ้มกันนะลุง พันพันแจงหน่อไม้พะนะพี่น้อง แม่น้องไผ่ก็บ่เคย
ไปมักอันเต้าห่มกันแล้ว
กินได้ไอ้ขันเกียงมัน
พันแจงหน่อไม้เอา
โอ้อันนั้นมันแค่ดังนะ
บักฮงใส่พร้อม เอาคือเป็นตาแสบแต่ลุง บ่เคย บ่เคยพันเด้ทางปุ่น
เอาเคียบใส่ห้องบ่ล่ะ
สดกินเลย
เอาไว้
เอาแม่หั่นแม่จะว่า
แต่บัดนี้
เอ๊ะ
เบาแอพันกันนะ
ทำใหญ่ๆ
พันแจงหน่อไม้พะนะพี่น้อง
เคียบให้มันใส่
เขาคุณพ่อ
ปกเกษตรก็มีด้วยกัน
ยัง
ห้อยตำบักฮง
แบบเจียมเครื่องแบบนี้ก่อนนี่ก่อน
เออ
เมื่อหลังอย่าพุ่งก็ให้ดี
มาปะ
เอาพันนี่นะ เจียวพัน
คือน้ำลายน้ำเมาแอร์ล่ะ มาจ้ะหลายคนเลยคุณทางคุณกับแมน สองผ้ามื้อนี้
ต้องขา
บ่น้อยอย่างบ่มาอยู่ดิ
มาเรื่อย
แล้วคุยเนาะ
ๆลุงใหญ่พันอีกแล้ว คือเป็นตาแสบค่ะ
เป็นบ้านแน่ๆได้เนี่ย
ครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง พันแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ครับ
ใช่ไอ้
ครับ
อยู่น่ากินเฮาจ้ะ พอท่านแล้วกับมี ทางคุณกำลังผัดมีอีกอยู่
มาเด้อแก้ไขวัด โอ้สัตว์เข้าไปในเงาออกเลย
นี่ตุ่มมานั่ง
เขาถ่ายรูปมันนะ
มานั่งป่ามา เขาฮ้อนๆนุ่มๆพี่น้อง
ถ่า บุษราเขาถ่าย
มาพี่น้องซุ่มกันตอนเที่ยง
บ้านลุงใหญ่จ้ะมื้อนี้
ผลไม้
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะที่ติดตามรับชมบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงมื้อนี้แม่น้องไผมาใหม่ ไปหาของป่ามาแกงพี่น้อง
ตัวน้อยตัวน้อย
สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมร่ำรวยอุดมด้วยทรัพย์พี่น้อง
ต้มตุ่มไปเลย อ่อน
คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โตมั้ง